บทเพลงของเศคาริยา สัปดาห์ที่หนึ่ง วันที่ห้า พระเมตตาอันอ่อนโยนของพระเจ้า ลงลึกในพระคำ เศคาริยาอธิบายได้อย่างงดงามว่า ความเมตตาอันอ่อนโยนของพระเจ้าได้ลงมาจากสวรรค์ แม้ว่าพระเจ้าจะบริสุทธิ์และมีอำนาจเหนือทุกสิ่ง พระองค์ก็ลงมาบนโลกเหมือนรุ่งเช้า พระองค์ไม่ได้มาพร้อมกับพลังอันรุนแรง เช่นแสงสายฟ้าฟาด เพื่อทำร้ายเรา พระองค์ไม่ได้มาเหมือนอุกกาบาตที่สว่างไสวและน่าตื่นตาตื่นใจ แต่ทำลายล้างเมื่อพุ่งชน พระเจ้าทรงเสด็จมาเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นที่อ่อนโยนและเงียบสงบ แสงสว่างนั้นแทบจะมองไม่เห็นในตอนแรก แต่ค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งความมืดมิดยามค่ำคืนถูกกลืนหายไป พระเจ้าลงมาจากสวรรค์ เพราะพระองค์ทรงเมตตา ซึ่งหมายความว่า พระองค์ทรงสงสารและเอ็นดูมวลมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้าง เมื่อพระองค์ทรงเห็นเราอยู่ในบาปและความรู้สึกผิดของเรา ใจของพระองค์ก็หวั่นไหว และพระองค์ต้องการช่วยเรา พระองค์ประทานพระบุตรของพระองค์ ผู้ทรงละทิ้งความงดงามแห่งสวรรค์ เพื่อเป็นหนึ่งในพวกเรา และดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ แทนที่จะลงโทษเราตามที่เราสมควรได้รับ พระองค์ทรงยอมให้พระบุตรที่สมบูรณ์แบบของพระองค์รับโทษแทน เพื่อที่เราจะได้รับการอภัย พระเจ้าไม่ได้ช่วยเราเพราะสิ่งที่เราได้ทำ กำลังทำอยู่ หรือจะทำในอนาคต แต่พระองค์กระทำเช่นนั้นด้วยพระเมตตาและความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีต่อเรา เมื่อเรามองดูพระเยซูในข่าวประเสริฐ เราจะเห็นพระเมตตาของพระเจ้าได้อย่างชัดเจน แม้พระเยซูจะบริสุทธิ์และปราศจากบาป พระองค์ก็ทรงยินดีที่จะรับคนบาป พระองค์ได้สนทนากับฟาริสีเป็นเวลานาน เข้าร่วมงานเลี้ยงกับคนเก็บภาษี และเรียกชายและหญิงที่เป็นคนบาปให้ติดตามพระองค์ ในเรื่องราวที่เราอ่านในวันนี้ พระเยซูไม่ได้เพียงแค่พูดเพื่อรักษาคนที่เป็นโรคเรื้อนอันน่าสะพรึงกลัวเท่านั้น แต่พระองค์ได้ยื่นมือออกไปและแตะต้องเขาด้วยความเมตตา เมื่อพระเจ้ามาหาเราโดยพระเยซู มันเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นหลังจากค่ำคืนอันยาวนานและหนาวเหน็บ พระองค์มาใกล้เราและไม่ถอยห่าง พระองค์ขจัดความมืดของบาป ความกลัว ความสิ้นหวัง และความเศร้าโศกออกไป วันเวลาจะสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเห็นพระองค์ในสวรรค์ ที่ซึ่งเราจะอาศัยอยู่ในความสว่างอันรุ่งโรจน์ และการเยียวยาของพระองค์ตลอดกาล มาร่วมสรรเสริญพระเจ้าของเราผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาอันอ่อนโยน ร่วมกับเศคาริยา อธิษฐาน พระบิดาในสวรรค์ ขอบพระคุณสำหรับพระเมตตาอันอ่อนโยนของพระองค์ ที่ได้ส่งพระบุตรของพระองค์มา และทรงเมตตาต่อข้าพระองค์ทุกวัน โปรดช่วยข้าพระองค์มีความเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้นด้วย อาเมน